สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของเซียนเอ๋อคนเดิมนะครับหนีเมียมาหยอดสล็อตนะจ๊ะ วันนี้เซียนเอ๋อจะมาเล่นเกมใหม่ล่าสุดนะชื่อเกมว่า Jurassic Kingdom นะครับในค่ายของ PG Slot นะครับก็ สีสันน่าเล่นเหมือนกันนะวันนี้ ไดโนเสาร์หลายตัวเลยนะน่าสนใจมากนะครับก็ ก่อนเริ่มเกมก็เซียนเอ๋อขอฝากคุณผู้ชมนะกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซียนเอ๋อก่อนเล่นเกมด้วยนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยนะ เอาไปเบาๆก่อนเรายังไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงนะเอาไปสัก6 บาทก่อนเบาๆคุณผู้ชม6 บาทมีไหมไม่มีเอา4 บาท วอร์มไปนะ เป็นยังไงนะครับ scatter จะเป็นรูปภูเขาไฟนะครับถ้าจะเข้านะ สวยงาม1ดอก เป็นอย่างไรนะ ก็เหมือนมันก็จะคล้ายเกมสล็อตทั่วไปนะครับก็จะเป็นกรอบสีเงิน นะแตกเป็นสีทองสีทองก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะครับ นะไป แล้วตัวคูณข้างล่างก็นะถ้าเข้าน่าจะคูณไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ยาวไปพี่น้องโอ้โห จะเป็นยังไงอะจะเกลือหรือเปล่านะ feature ก็มีการซื้อ feature นะคุณผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ซื้อครับเราเล่นไปก่อนนะ สอยไปเบาๆทีละ4 บาทก่อนนะครับ4 บาท ไปเรื่อยๆยังไม่หัวร้อนนะ <laughs> ลงมาสวยน้องไอ้คอยาว ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคุณผู้ชมนะ เฮ้ย เฮ้ย จะมาเร็วขนาดนั้น มันจะใช่เหรอหลอกกันเหมือนเดิมนั่นแหละครับ นั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วมันหลอกกันเหมือนเดิม เฮ้ยหล่นมาหล่นมา หล่นมาดิจำจำจัดแจม ไปคูณ3แล้ว หล่นไม่หล่นคุณผู้ชมมาไม่มานะ มาไม่มานะไม่มาครับผม <laughs> แหมทำท่าจะมาดีนะ ทำท่าจะเข้าฟรีเกม ซะอย่างนั้นนะคุณผู้ชมขอเป็นเจได้ไหมโอ้โห อะไรวะเนี่ย สวย ไอหัวเขียวไอหัวเขียวโอ้โห ไอหัวเขียวไม่มานะคุณผู้ชมนะ <coughs> ขอไปคุณผู้ชม ลืมกินน้ำนะลืมกินน้ำ ตั้งใจมาเล่นเกมอย่างรวดเร็วเลยนะเห็นว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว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 โก มาดิโก มึงไม่ต้องเลย แม่คุณผู้ชม2 ครั้งนะ2 ครั้งนะครับไอหัวตั้งเหรอ สวยๆเอโอ้โห มีเสียวมีลุ้นนะคุณผู้ชมเหมือนนกเลยตัวนี้10ช่องแรกได้ไหมโอ้โห ไม่ได้เลยคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสักพักหนึ่งให้มันถ้ามันยังดูดเราไปอีกนะถ้าเหลือ900ผมจะลองซื้อดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไอหัวเขียวช่องที่2โอ้โหไปเปลี่ยนช่อง3เฉยเลย อ่ะมาหน่อยดิพี่น้อง ขอแบบจำๆหน่อยนะเอาอีกเดี๋ยวคุณผู้ชมรอบ3นะ รอบที่3นะหยุดโอ้โห มาจนได้ครับผม นะเรามาที่เบส4นะ โอ้โหมาไวนะคุณผู้ชม รอบที่3นะครับจะเป็นอย่างไรนะหมุนฟรี8อ้าวเรียบร้อยว่าวแดกไปดีครับผม โอ้โหว่าวแดกไปนะ คูณ1คูณ2ไม่มานะ จากนี้ไปขอหน่อยfree spin 1ครับเพราะว่าเป็นรูปภูเขาไฟนะ เพิ่มมาเป็น6ครั้งนะครับ ไป โอ้โหเกลือแดกอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหมึงให้กูเยอะจังเลยแค่นี้เอง โอ้โหนะ หล่นมาเรื่อยๆนะ free spin หล่นมาเรื่อยๆนะ นู่นมึงดูดิคูณ10มันจะไม่ถึง ล่วงหน่อย เปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนสวยๆโอ้โห กำลังจะสวยนะคุณผู้ชม คือจะมีลุ้นเลยนะ กะว่าต่อเนื่องโอ้โหไอ้นกหัวมีขน เหมือนไอ้นกหัวมีขนเลยนะ เหลืออีกครั้งเดียวคุณผู้ชมเอ้ยดูดิ คูณไปตั้งเยอะนะตั้ง13นะ ขอเจช่อง3ได้ป่ะพี่ เรียบร้อย ได้เท่าไหร่เนี่ย <laughs> โอ้โห อุตส่าห์เข้าฟรีเกมนะคุณผู้ชม ได้มาอีก2 free spin นะเป็น10การหมุนฟรีนะ ได้มา44บาท น้ำตาจะไหล ให้น้อยเหลือเกิน มึงมาหล่นลงอย่างเงี้ยมาหลอกกูอีกแล้วนะ เป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมยังหมุนต่อเนื่องไปนะ ยังหมุนต่อเนื่องไปสวยๆคูณไปคูณไปสวยจ้าที่รัก สวยจ้าที่รักโอ้โหดอกนี้86บาทครับ จางแจมคูณไปอีกลูกพี่ไปแล้วคูณ5แตกแล้วครับ มาจนได้คุณผู้ชม ตัวนี้ไม่รู้ชื่อเลยนะมันเป็นทีเร็กนะ มันน่าจะไปแดกตัวอื่นมานะหัวม่วงเลยเลือดแตกเลย นะ114บาทนะ ขึ้นมา 1,000 บาทแล้วคุณผู้ชม สวยๆอย่างนี้อ่ะผมชอบเลย ใครๆก็ชอบครับเพราะได้ตังค์นะคุณผู้ชมนะ คูณอีกดิคูณอีกดิมีต่อตัวเชื่อมไหมสวยจ้าวายจ้า เยี่ยมมากเยี่ยมชัยเยี่ยมที่รัก ไม่มีแล้วดอกนี้ไม่มีแล้วโอ้โห พวกเป็นตัวไดโนเสาร์นี่จะแพงนะครับตัวเต็มๆอย่างเงี้ยอย่างทีเล็กนี่นะจะแพงนะ เพราะมันเป็นสุดยอดของนักล่านะของตัวไดโนเสาร์นะ ทีเร็กทีเร็ก แหมนึกถึงสมัยเราดูหนังเรื่อง ไม่ใช่สมัยนี้สมัยนี้นะ Jurassic World นะสนุกมากเลย ถ้าใครชอบเล่นเกมนี้แล้วก็ชอบดูหนังนะ ผมว่าน่าจะรู้จักชื่อตัวสัตว์พวกนี้หมดทุกตัวนะ ตัวผมเองไม่รู้จักหรอกรู้จักตัวเดียวคือไอ้ทีเล็กแล้วก็ไอ้หัวเขียวๆนี่แหละ ไอ้หัวเขียวๆนี่มันจะชอบหัวพุ่งชนนะที่ผมดูในหนังนะ หัวมันจะแข็งมากนะ พุ่งทะลุกำแพงเลยทีเดียวสวยจ้ะ มีอะไรเปลี่ยนไหมจ้าที่รัก โอ้โห กรอบสีทองนะ น่าเข้าจริงๆคุณผู้ชม เกมใหม่มามันก็ต้องตื่นเต้นนะคุณผู้ชมนะ เอ้ยนานไปแล้วเว้ย สวย มีอะไรเชื่อมเหรอจ๊ะไม่มี ผู้ชมเดี๋ยวผมดูดิซื้อเท่าไหร่300เหรอ ฟรีเกมนะคุณผู้ชมเนาะอ่ะจัดไปนะครับ อยากลองเกมใหม่อะ ไม่ว่ากันนะ มีเพิ่มไหมจ๊ะมีเพิ่มไหม ก็ถ้าจะเข้า free spin นะครับต้องมีลูกภูเขาไฟ4ตัวนะคุณผู้ชมผมได้มา6ตัวรอบนี้12 free spin เลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ของงามๆจ้ะที่รัก โอ้โหเจ โอ้โหเสียดายครับ โคตรเสียดายเลยคุณผู้ชมโอเค ขอเจช่องแรก Q ช่อง3ยังมี Q เชื่อมอยู่ Q มาไหม โอ้ยไอทิศของงามๆเลยนะเว้ยเฮ้ย นั่นมาฟรีครับ อีก1 free spin นะเหลือ10นะ คูณ4แล้วขอหนักๆหน่อย โอ้ย ไปคูณ5แล้ว ขอดีๆโอ้ย เนี่ยไอ้นกมีไอ้หัวมีขนเนี่ย โอ้ถ้าเข้านี่ถือว่าแจ่มเลยคุณผู้ชมเป็นวายแน่นอนนะไอ้เป็นสีทองแน่นอนนะ มา ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้ free spin อยู่ เพิ่มมาบวกให้นะโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย สีสันน่ารักจังเป็นสีรุ้งนะ โอ้โหชีเล็ก กับคิวคุณผู้ชมเฮ้ย เหลือ6แล้วพี่น้อง คูณ10แล้วเฮ้ย มันไม่ได้นะ ไอหัวเขียวสวย ยังเหลือหัวเขียวอยู่ ลงไม่ลง คุณผู้ชมคูณ12แล้วนะ ขอเถอะพี่ ขอแจมๆหน่อยได้ไหมfree spin 2ตัว แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้โหสวยดอกนี้สวยมาก สวยสวยต่อไหม มันน่าโดนนะคุณผู้ชม นะผมว่ามันน่าโดนมากอ่ะ10กว่า free spin ไอ้10คูณ10อ่ะ แล้วตัว free spin ลงมาตั้งหลายตัวนะ บวกมาพี่บวกมา2สวยคูณ13แล้ว ขอหน่อยนะ ซื้อไป600นะที่รัก โอ้โห อย่างถ้าเบ้าอย่างนี้นะขอ free spin ลงมาเถอะ คูณ14แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นกโอ้โหไปซ้อนอะไรกันเยอะแยะวะ มันคูณน่าจะถึง20นะคุณผู้ชมคูณสูงสุดนะ เฮ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้มา ยื้อชีวิตได้อยู่นะคุณผู้ชมเพิ่มมาอีกหนึ่ง จะได้ไหมอ่ะโอ้โหเกิน20คุณผู้ชม จะคูณ25 30นู่นแหละผมว่าโอ้โหมีตัวเชื่อมครับ สอง free spin พี่น้อง ขอหน่อยขอหน่อยนะ ขอย้ำแจ่มๆหน่อยเอาอีกทีนึง อย่างนี้ถือว่าดี ไปคูณ19ขอสักทีเถอะว่า ขอดอกจังๆโอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วกับคิวอ่ะ โอ้มันน่าเข้าคุณผู้ชมมันรอดหรือเปล่า ดูดิคุณผู้ชมคิวก็ มีทั้ง3ช่องมาเว้นช่องที่3นะ เสียดายมากอ่ะ โอ้ยตายแล้วโอ้สวยยังมีวายมาต่อให้ ขอเจช่องแรกนะ เฮ้ย คูณตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ผมมาถึงคูณ22แล้วคุณผู้ชมดูดิ มันน่าได้มากคุณผู้ชมดู22 free spin นะครับ ได้เงิน471บาท แล้วมาถึงคูณ20กว่าคุณผู้ชมคิดดูดิเมื่อกี้เนี่ย มันน่าโดนมากเลยนะ เอา จัดไปอีกทีนึงดิ คาใจคุณผู้ชม ขอเยอะๆเลยมาลงมา หยุด10แล้วได้10แล้ว ได้10 free spin แล้วนะคุณผู้ชม12แล้ว อีกตัวได้ไหม สวยที่รัก โอ้ย14คุณผู้ชม รอบนี้มันสุดๆอะแต่แม่งจังเกลือโอ้สวย ได้มาอีก2คุณผู้ชม นั่นแหละที่รัก มันอย่างนี้ดิครับ มันต้องอย่างนี้ คูณหนักๆมาเรื่อยๆสวย โอ้โหตามเมื่อกี้ไม่มาคูณ22คูณอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห13 14 free spin อะ โอ้โหเคจะมาเหรอวะช่องเดียวเอง ไป ขอต่อเนื่องนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย แก้วน้ำหล่นโทษทีครับ โอ้โห เคได้ไหมเคช่อง2โอ้โหมันหล่นช่อง3ดิ ไอ้บ้าเอ้ย โหเอาอีกแล้ว คูณเริ่มเยอะนะคูณเริ่มเยอะลงมาหน่อย มึงมาอยู่อะไรข้างหลังวะ อยู่ข้างหน้าหน่อยดิสวย เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยโอ้โห ตัวสวยๆทำไมเป็นอย่างนี้วะไม่เปลี่ยนมาสวยๆหน่อยวะ ดูดิ คูณ10แล้วเหลือ7ครั้งพี่น้อง ลงมางามๆหน่อยโอ้โห มึงไปซ้อนกันทำไมวะ ตัวไหนมาก็ได้เป็นวายก็ได้ โอ้ตายอย่างเงี้ยดูดิ คูณ10กว่าอย่างรวดเร็วคุณผู้ชมดูดิ โอ้ได้100เดียวเองเหรอ ตัวเธอ เอช่องหนึ่งได้ไหม free spin ได้มาอีก2เอา เอ้ยเชื่อมหน่อยดิวะ นี่คุณผู้ชมตัวสวยๆไปอยู่ข้างหลังหมดเลยนะดูดิ ไอตัวเขียวอ่ะ มันต้องมีแก้มือนะเกมนี้ทั้งหมดนะคุณผู้ชม สวย อย่างงามๆดิ ได้มาอีก1 free spin นะคุณผู้ชม ภูเขาไฟของเรานะ จัดไป โอ้โหเกมมันสนุกอ่ะคุณผู้ชมเกมมันสนุกอ่ะ มันจะเข้ามัน เฉียดหลายรอบแล้วนะ มาทำมาอีก1คูณ18แล้ว เหลืออีก4 free spin นะ มาหน่อยนะ แตกไม่แตกนะ อย่างนี้ไม่เสียดายอ่ะได้ทั้งวันน่ะถ้ามาให้เรื่อยๆอ่ะ free spin มาก็ยังดีนะคุณผู้ชมโอ้ ไม่ถือว่าเสียฟรีถ้ามาอย่างเงี้ย แต่ขอแตกก่อนเถอะมันเสียเวลาเว้ย โอ้โห มันน่าเข้านะ มันก็ไม่ยอมเข้าคุณผู้ชมยี่คูณ21แล้วนะ ดูดิ โอ้โหบ้าบอแล้ว มันคูณเยอะๆก็ต้องมาต่อเนื่องพี่จัดไปหลายๆไม้ วายสวยจ้ะโอ้โหดอกนี้600ครับ โอ้ยังแจม โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดี นะ รางวัลก้อนโตเมกะแน่นอนนะระดับเมกะแน่นอน น่าจะเป็นซุปเปอร์ครับถ้า600นะ ก็เหมือนกันพื้นฐานอ้าวไอ้ไดโนเสาร์นี่มันจะเปลี่ยนหันหน้าโอ้โหมันจะคำรามนะคุณผู้ชม เมื่อถ้าแตกหนักๆจะเป็นยังไงไม่รู้เลยนะลูก สวยงามจริงเกมนี้มันฮึกเหิมนะ เหมือนความฝันในวัยเด็กของเราเนี่ยนะครับ ไดโนเสาร์นะ696 บาทโอ้เลขสวยนะ หวยเพิ่งออกไปคูณ25ได้มาอีก1 free spin นะครับ ไป ขึ้นมา 1,200 แล้วเราสวยโอ้โห 2,000 ครับผมโอ้โห จังจริงๆดอกนี้คุณผู้ชม อะไรมันจะขนาดนั้นครับโอ้โห มันต้องอย่างนี้แหละไอ้น้อง หลังจากเสียมาหลายเกมแล้วนะ โอ้ดอกนี้ไม่มีจะพูดเลย ขนลุกซู่เลยคุณผู้ชม <laughs> แองเอ้ยกำไรมาแล้วนะครับเต็มหน้าจอดอกนี้ครับโอ้โห ไปเลยไปไหลไปนะน้องจ๋าน้องไดโนเสาร์ของพี่น้องทีเร็กนะ จะเปลี่ยนรูปไหมจะเปลี่ยนหน้าไหม หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะครับโอ้ยไหลไปโอ้โห 2,422 ยังเหลืออีก3 free spin บวกอีก1นะครับ ตอนนี้เราขึ้นมา 3,600 แล้วกำไรละ1,000 เดียวนะคุณผู้ชม เราได้ค่าข้าวค่าน้ำเราคืนแล้ว คูณมาที่25นะเมื่อกี้คูณ20เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะผมดูไม่ทันผมตื่นเต้นอ่ะ สวยโอ้โห540คูณ25จังเบอร์จริงๆดอกนี้ครับมาอีกแล้วครับผมโอ้โห อะไรมันจะขาดขนาดนี้นะรู้เรื่องจะรู้เรื่อง รู้เรื่องกับเบื้องโบสถ์นะ เต็มตีนเตี่ยไปเลยดอกนี้นะ หวานเจี๊ยบวันนี้โกมาครับผมหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวนะครับผม โอ้โหไม่จะพูดเลยวันนี้ โคตรฮอตอะบอกเลยวันนี้ดีมากนะ โอ้ย เอ้ย คนลุกสู้คูณ25นะ540 บาทนะดูดิคุณผู้ชมขึ้นไป 4,000 แล้วครับโอ้โห อย่างจังเบอร์สวยโอ้โหคูณ26ที่208 บาทมีตัวสวยๆไหม เอามาอีกแล้วนะ เยี่ยมมากเลยจ้ามันต้องอย่างนี้ไอ้หนู นะครั้งสุดท้ายคูณ27มาไม่มานะ มาไม่มาโอ้ยังมาอยู่นะ เปลี่ยนสวยๆดิพี่น้องเจไหมโอ้โห โคตรแจ๋วคุณผู้ชมโคตรแจ่มอะ พูดไม่ออกนะดอกนี้ โอ้โห คุณผู้ชม มาเห็นไหม มันมีตัวฟรีมาให้เยอะหมุนฟรี27การหมุนฟรีครับบวกวันนี้ 4,374 บาทที่บวกไปนะเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าแจ่มจันเมืองพิจิตรนะจ๊ะ <laughs> ทุนเรา 1,000 บาทนะ บวกมา 3,685 บาทเอาเป็นว่าเซียนเอ๋อไม่เล่นแล้วนะครับ หลังจากเสียไปหลายวันได้ฟื้นคืนกลับมาแล้ววันนี้นะ ก็ถือว่าเกมนี้ เกือบจะเกลือใส่ผมแล้วนะเหลืออยู่แค่ 200-300 นะถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่ได้มองนะ ดูหน้าจออย่างเดียวแตกดอกเมื่อกี้เข้าไปก็ โคตรจังเบอร์คุณผู้ชม สมกับการรอคอยมานานแสนนานนะเกมจูราสสิกนะ Jurassic Kingdom ไดโนเสาร์นั่นเองนะ ก็เอาเป็นว่านะ เซียนเอ๋อขอ พักการเล่นเพียงเท่านี้นะครับกำไรกลับบ้านแล้วนะ ก็พี่ๆท่านใดนะครับและคุณผู้ชมท่านใดที่ชอบ คลิปของเซียนเอ๋อหรืออยากให้เซียนเอ๋อไปเล่นเกมไหนนะ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามากันได้นะจ๊ะ แล้วก็ฝากกดไลค์ ไม่ใช่สิฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เซียนเอ๋อในการเล่นคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีได้เงินกลับบ้านกันทุกคนนะครับเซียนเอ๋อขอตัวไปพักผ่อนเปรมปรีสำราญใจก่อนนะวันนี้บวกแล้วจ้ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม